มาแล้วครับรถไฟสายตะวันตกนะครับ กำลังออกจากทางประธานนะครับ เพื่อเข้าสู่รถไฟสายกาญจนบุรีนะครับ ออกที่ประแจหมายเลข10นะครับย่านชุมทางหนองปลาดุก วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับเราจะไม่ค่อยได้เห็นปู่แล้วนะครับสำหรับ รถไฟสายตะวันตกกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ Alsthom อัดฟันขโมงเลยนะครับ ออกจากประแจนะครับที่หมายเลข10นะครับ เพื่อเข้าสู่ รถไฟสายตะวันตกกาญจนบุรีนะครับ สำหรับขบวน257นะครับต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับ อัดฟันขโมงเลยนะครับสำหรับขบวน257นะครับ ทำขบวนโดย Alsthom 4416นะครับ นี่นะครับ Alsthom 4416ทำขบวน257นะครับ กำลังลอดสะพานยกระดับ สายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ